ขณะที่แดนกลางครับมีวรวุฒิศรีสวัสดิ์ ที่ทางเมืองทองยูไนเต็ดครับภายใต้การทีม
โอ้สูงเด่นเป็นสง่าแต่เปิดไม่ขึ้นครับแม่เอายิงยัดลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับ เข้าประตูไปครับ1-0เมืองทองขึ้นนำเลยครับ
ยิงเข้าครับแต่ว่าคนนี้ไม่ดีใจนะครับปาริโอยูลอฟ
ชุติพลแล้วเปิดเข้ามาแล้วเข้าชาร์จเรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โหพักไม่ได้เลยครับธีรพลยอเย้ยจังหวะนี้สอดขึ้นมายิงณัฐวุฒิยกขึ้นมาเอาครับหลุดไปแล้วแม่ถึงก่อนด้วยหลบมาแล้วโล่งแล้วยิงเข้าประตูไปแล้วครับเอาแล้วครับทำเป็นเล่นไปครับ เอ็มเอช นครศรีตีไข่แตก1-2จากวรวุฒิศรีสวัสดิ์ครับ
โอ้โหจากเกมที่จะแบเบอร์ตอนนี้เมืองทอง เจองานยากอีกแล้วครับ เอ็มเอช นครศรีสู้ดีเหลือเกินครับ
เจซี่ได้หยอดแล้วลูกนี้เลยหัวเบาลีดี้ไปครับแต่ว่าเสาสองยิงสวนไปอย่างเดียวเข้าประตูไปครับ3-1ครับเมืองทอง
เอาจนได้ครับประตูที่3ของเมืองทองแล้วก็จากฝีเท้าของคนเดิมครับปรเวศอาจวิไลครับ
วงศกร เปิดเข้ามาด้านในธีรพลหลบไป2โอ้โหแหวกหลบวันนี้เอาแล้วแม่เหมือนจะตะคิวขึ้นพอดีครับจังหวะจะยิงยังสะกิดบอลเข้าประตูไปได้ครับโอ้โห
อุ่นใจแล้วครับสำหรับเมืองทองครับได้ประตูที่4ครับ